เพลงเก่า
เก็บ
เรื่องบ้า
ได้ ผมว่าที่เราครับไหนๆเราจะขอใหม่แล้วเราก็พูดสวัสดีก่อนเลยแก้เขิน
แก้เขิน
สวัสดีคุณหมอครับสวัสดีคุณหมอ สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ครับผมชื่อว่าบอยโกสิยพงษ์นะครับ ผมชื่อบอยแล้วคนนี้ชื่อคุณป๊อดนะครับผม
ผมชื่อคุณบอสครับ
ครับผม
เข้าภารกิจครับผม
เราจะต้อง เดี๋ยวมองหน้าพี่ไปจากหน้านะ